สวัสดีครับพี่น้องคนเล่นไฟนะ ไฟฉายวันนี้ผม ลองซื้อมาดูเห็นราคาถูกดี นะครับ HF 219นะครับ HF 219นะเป็นแบบสวิตช์หมุนนะครับ สวิตช์หมุนหรี่ นะครับ แสงมีแสงสีขาวแสงสีเหลืองนะ ไฟLED นะครับเป็น LED หลอดเป็นหลอดแบบนี้นะหน้าตัดแต่มีหยอดเรียนนูนไว้ด้วย ก็ถือว่าดีกว่าเป็น LED หลอด หลอดไส้เนาะเขาเรียกหลอดไฟหลอดหัวนูนหลอด High Power แต่ตอนนี้ก็เป็น หลอดธรรมดานะผมดูแล้ว ไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิไม่ร้อน ใช้สำหรับงานเล็กๆพื้นที่เล็กๆคนชอบตกปลากดนะครับ เอาไปตกปลากดได้นะครับ ส่วนข้างในจะเป็นแบบนี้ วงจรไม่ซับซ้อนนะครับของตัวเล็กกินไฟน้อยนะ นี่ผมต่อไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับ ต่อไฟเข้ามาเลี้ยง4 โวลต์ กินกระแสอยู่ที่ 0.16 นะ 0.16 คือกินน้อยมากนะครับ กินน้อยมาก ถ้าใส่แบต แบตเตอรี่ 18650 แบบนี้นะครับ สัก 3,000 นี่ได้ประมาณ 2-3 วันนะ กินไฟน้อยมากนะครับ แถมหรี่ได้ด้วยนะ แต่กันน้ำไม่ได้นะครับตัวนี้ ไม่มีซีลกันน้ำแล้วก็ ตรง volume ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแหวนมาให้แต่ผมเอาแหวนมาใส่นะ ผมเอาแหวน volume มาใส่แล้วก็เดี๋ยวจะลงกาวแล้วก็ ผมจะเอาไปตกปลากดนะพอดีเลย พอดีเลยตัวเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับใส่แบตได้1ก้อนนะ ของเดิมให้มาเป็นตัว เล็กนะครับเป็นตัวเล็กน่าจะประมาณ600 มิล600 มิลถึง800 มิลนะ ตัวนี้ตัวเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่แล้วก็เอาไปใช้งานลองดู ว่าจะถึงสว่างไหม นะครับ แต่ผมการันตีว่าน่าจะถึงสว่างนะแต่รูปทรงก็สวยงามดีนะครับสวยงามดีไฟเล็กๆไม่ต้องสว่างมากนะครับตกปลากดไม่ต้องใช้ไฟสว่างมาก เอาไปตกปลานะครับ พอได้เห็นดวงเบ็ดก็พอ ดีได้ด้วยนะครับ กินไฟน้อยมากนะครับ ถ้าเปิดหรี่แบบนี้นะครับ เปิดหรี่แบบนี้แทบจะไม่กินกระแสนะครับ 0.00 เลยนะครับ ไม่กินกระแสนะ ประหยัดมากนะครับ ประหยัดมากตัวเล็ก ราคาไม่เกิน100นะครับ ไม่เกิน100แล้วก็เราก็ไปซื้อพวกแบตตัวนี้มาใส่เองได้ นะครับ ถอดง่ายแล้วก็ตอนปิดก็เราก็ลงกาวพวกกาวยางกาวติดหน้าจอโทรศัพท์หลอดไม่กี่บาทนะครับเอามาลงก่อนแล้วก็หาน็อตปิดเข้าไปนะครับ ถือว่า ตัวเล็กราคาถูกนะเอาไป ใช้ไฟไม่ต้องสว่างจ้ามากตัวนี้โอเคเลยครับ